ฝันเห็นแมวดำ เขาว่าจะโชคร้าย จริงไหม หลายคนเชื่อว่าแมวดำเป็นลางร้าย แต่จริงๆแล้วความหมายของความฝันนี้ขึ้นอยู่กับบริบทของความฝันและความเชื่อของแต่ละวัฒนธรรม ตามความเชื่อโบราณของไทย ถ้าฝันเห็นแมวดำอาจจะเป็นสัญญาณเตือนให้ระวังเรื่องเคราะห์กรรม หรือมีเรื่องที่ต้องให้คิดให้รอบคอบก่อนตัดสินใจ แต่ทุกคนรู้ไหมคะ ในบางวัฒนธรรมอย่างเช่นญี่ปุ่นและอียิปต์ แมวดำถือเป็นสัญลักษณ์ของโชคลาภ ถ้าฝันว่าแมวดำเดินเข้ามาหา จะหมายถึงมีคนกำลังนำข่าวสารสำคัญมาให้กับคุณ ถ้าฝันว่าแมวดำกระโดดใส่ จะเป็นสัญญาณว่ามีเรื่องที่ต้องระวัง โดยเฉพาะคนรอบข้าง ถ้าฝันว่าแมวดำมานั่งจ้องหน้าคุณ บางทีจิตใต้สำนึกอาจจะกำลังบอกคุณว่า ให้คุณหัดฟังสัญชาตญาณของตัวเองให้มากยิ่งขึ้น และที่น่าแปลกก็คือ การฝันเห็นแมวดำไม่ได้เกี่ยวข้องกับโชคร้ายเสมอไปค่ะ เพราะว่าบางคนฝันแบบนี้ในช่วงก่อนที่จะได้รับข่าวดี หรือมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในชีวิต